모든 게 벅차기만 해. Don't know what to do. Don't know what to do without you. Yeah.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะ เริ่มกันด้วยข่าวลือแบรนด์ใหม่แล้วก็เพลงใหม่ที่จะมาเร็วๆนี้นะคะ ขอพูดถึงเพลงใหม่กันก่อนเลยนะคะ จริงๆเนี่ยมี account หนึ่งนะคะ เป็น feel วงในนะคะ ออกมาทำนายว่าใครจะออกเพลงใหม่บ้างนะคะ ซึ่งมีศิลปินหลายคนค่ะ ตรงไปแล้วหลายท่านเลยนะ และหนึ่งในนั้นมีลิซ่าด้วยค่ะ ประกอบกับวันที่ 24 นี้นะคะ Netflix เนี่ยจะออกรายการนักแต่งเพลงที่แต่งเพลงให้ศิลปินร้องในรายการนะคะ ซึ่งลิซ่าเนี่ยเข้าร่วมด้วย ยังไงก็ต้องมีเพลงใหม่ของลิซ่าอยู่ในนั้นแน่นอนค่ะ อาจเป็นเพลงประกอบรายการ 1 เพลงนะคะ แล้วก็เพลงแคมเปญในรายการอีก 1 เพลงค่ะ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะปล่อยวันแรกที่รายการเนี่ย on หรือว่าช่วงท้ายรายการนะคะ แต่ลิลลี่เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเตรียม Spotify ไว้สำหรับการ stream ค่ะ แล้วก็ดูรายการนะคะ ผ่าน Netflix ด้วยค่ะ ส่วนแบรนด์สินค้าใหม่ลิลลี่ลือกันว่าเป็น Nike ค่ะ เนื่องจากคนเนี่ยสังเกตว่าลิซ่าเนี่ยใส่บ่อยในคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็ไม่ซ้ำรุ่นไม่ซ้ำสีกันเลย และล่าสุดนะคะ Nike เนี่ยเพิ่งปล่อยแคมเปญใหม่ออกมา รวมผู้หญิงคนดัง เช่นไทล่า แล้วก็จอแดนนักยิมนาสติกนะคะลือนี้จะจริงไหมไม่รู้นะคะ แต่ลิซ่าใส่ไนกี้บ่อยมาตลอดอยู่แล้วค่ะ ทัวร์ครั้งก่อนก็ใส่นะคะ เท่าที่สังเกตเนี่ยชีเหมาหมดนะคะ รุ่นใหม่รุ่นเก่า limited ชีมีหมดค่ะ ข่าวต่อมานะคะ มิตรภาพทีมเราเขาเอาเรื่องนะคะทุกคนสักชื่อบริษัทแล้วหนึ่งจริงจังไม่จริงโจ้นะคะ พวกเรามีกันแค่นี้จริงๆ ทั้งบริษัทมี 3 คน พอเมื่อวานนะคะ ร้านสักเนี่ยลง story tag ลิซ่า คนก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าลิซ่าจะมีรอยสักใหม่หรือเปล่า สรุปคือน้องเนี่ยพาทีมงานไปสักชื่อบริษัทที่ข้อเท้าเหมือนกับลิซ่าที่เคยสักมาก่อนหน้านี้ค่ะ รองเท้าก็เหมือนกับของลิซ่าเลยนะคะ ทีมเวิร์กสุดๆเลยค่ะ อัปเดตต่อมานะคะลิซ่าเพิ่งลงรูปใน IG เมื่อกี้เลย อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์รัวคอมเมนต์ด่วนๆเลยนะคะ เพราะเยซาบิน่าแม่เปรียงกาเอนิมาโคอี้มากดไลค์ไวมากค่ะทุกคน กดแจ้งเตือนไว้หรือเปล่าไวกว่าลิลลี่บางคนอีก ห้ามแพ้นะคะลิลลี่ไปเม้นบอกรักลิซ่ากันด้วย และเมื่อคืนนี้นะคะ ทีมงานแบรนด์ที่ลิซ่าเนี่ยเป็น GBA ก็คือ Bulgari แล้วก็หลุยส์วิตตองนะคะ ได้มาลง story รถ food truck นำเครื่องดื่มไป support ช่วงลิซ่าถ่าย MV เพลงจำด้วยนะคะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกอีช่างติก็บ่นว่าแบรนด์ลิซ่าไปไหน เพราะ member คนอื่นๆเนี่ยมีรถ food truck จากแบรนด์ตัวเองเนี่ยมา support กันช่วงถ่าย MV ด้วยนะคะ สรุปเนี่ยทีมงานแบรนด์นะคะ แค่ลงรูปช้าเฉยๆค่ะ ติดเหมือนลิซ่าที่ลงรูปช้าเช่นกันค่ะ จบๆแยกย้าย no drama นี้ ก็เช้านี้นะคะหนูมาอัปเดตข่าวลิซ่าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยค่ะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เช้านี้ไปก่อนละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ